เอาจริงๆแล้วเออเรื่องเนี้ยเบลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในแบบโดยตรงสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเบลก็ไม่ได้มีโอกาสได้ติดตามอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเบลเชื่อว่าทุกๆฝ่ายพยายามทำในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุดทั้งในเรื่องของเออสังกัดก็ตามหรือว่าทางแฟนคลับหรือว่าคนที่รักศิลปินอะไรอย่างเงี้ยหรือตัวศิลปินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เบลถือว่าแบบเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายแล้วกันแล้วเบลก็เชื่อว่าหลังจากเนี้ยมันคงจะมีอะไรที่เป็นความชัดเจนหรือมีแบบมาตรการหรืออะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น
สร้างความอุ่นใจให้เรายังไงบ้างครับพี่เบลกับกับเรื่องการการดูแลศิลปินการปกป้องศิลปินอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะคืออืมเอาจริงๆแล้วเบลก็คิดว่าเอ่อในที่สุดแล้วอ่ะคือตัวเราอ่ะจะรู้ตัวดีมากที่สุดอยู่แล้วว่าแบบเรื่องมันแบบมีอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างที่ผ่านมาช่องเขาดูแลเราอย่างไรบ้างตลอดที่เราเป็นนักแสดง
ก็ช่องก็ดูแลเบลดีค่ะดูแลเบลดีตลอดค่ะ
คือหลายคนมองว่าเวลาเจอเบลเจอกระแสดราม่าหรืออะไรเหมือนช่องไม่ค่อย take action ออกมามากเท่าไหร่เลย
อ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่าการจัดการของเราหรืออะไรที่แบบเหมือนออกมาแล้วมันมีความชัดเจนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่แบบเหมือนลุกลามไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาก็มีการถามเบื้องหลังหลังบ้านอยู่ใช่ไหมครับพี่เบลว่าแบบมันมันสามารถ
ค่ะถามถามตลอดค่ะถามตลอดค่ะ
แสดงว่าเขาก็ไว้ใจในประสบการณ์ชั่วโมงบินของเรา
<laughs> ค่ะคือเหมือนอาจจะเป็นแบบตัวเราเองที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
หรือว่าเขามั่นใจว่าเราเบลสามารถควบคุมมันได้เบลอ
เบลเอาอยู่
โอ้อันนี้
ยู่
เออ
<laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะอืม
เออ
มาพูดถึงเคสพี่โป๊ปพี่โป๊ปถูกขุดเรื่องอดีตมาเยอะเหมือนกันพี่เบล
เออ
เราเป็นห่วงพี่หมื่นเรายังไงบ้าง
เออ
เออ
อันเนี้ยเราแบบไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสติดตามดูจริงๆเพราะช่วงนี้แบบถ่ายละครทำอะไรแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ที่มือที่โป๊ปเขาโดนโจมตีหนักมากจริงๆเราเราในฐานะที่เคยทำงานใกล้ชิดกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นอกเห็นใจทุกคนแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบเออพี่โป๊ปหรือว่าเป็นใครก็ตามที่โดนแบบอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่าลองคนจะตก
ความเป็นสุภาพ
ในในส่วนของเรื่องดราม่าคงไม่มีใครอยากแบบไปอยู่ในดราม่าอะไรทั้งนั้นอยู่แล้วค่ะ
ความ ความเป็นสุภาพบุรุษของพี่โป๊ปเองพี่เบลน่าจะได้เคยสัมผัสตรงนี้มาเหมือนกัน
เออน่าจะได้เห็นมากกว่าคนอื่น
อ๋อค่ะก็สำหรับตัวเบลในฐานะเหมือนแบบเราเออทำงานร่วมกันเนาะแบบเป็นนักแสดงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเขาก็เขาก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเราทำหน้าที่ในส่วนของแบบทั้งสองฝ่ายได้แบบเอออย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเวลาทำงานเขามีความให้เกียรติเราอยู่ให้เกียรติแบบว่าเออเรื่องของการแตะเนื้อต้องตัวหรือว่าอะไรแบบนี้อยู่ไหม
ให้เกียรติค่ะให้เกียรติค่ะแล้วก็เหมือนถ้าเป็นเหมือนฉากที่อาจจะต้องมีอะไรก็จะเออขออนุญาตหรือว่าแบบเออขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีมีตลอด
อ่า
อีกเรื่องนะครับพี่เบลขออนุญาตที่ไปออกสามแซ่บแล้วเล่าเหตุการณ์ที่เจอกับพี่วิวขึ้นมาแล้วแบบคนไม่เชื่อพี่เบลว่ามันเป็นพรหมลิขิตแบบนั้นจริงๆหรอ
อ๋อเหรอคะ <laughs>
เออ
ค่ะก็จริงค่ะคือเหมือนแบบมันมันมันดูเกินจริงอะเราก็ไม่ไม่ได้รู้สึกแบบอยากจะออกมาเล่าหรืออะไรอะสักเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะอืมแต่ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
เออ อ่า
อย่าง
ไม่รู้จะโกหกทำไม
อย่าง detail คนบอกว่าขึ้นเครื่องบินคนเดียวจริงๆได้ใช่ไหมแบบเป็นนางเอกระดับซุปตาร์ขนาดนี้
ได้ได้ค่ะ
ปกติเดินทางคนเดียวบ่อยไหมพี่เเบล
ก็อย่างที่บอกว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกค่ะซึ่งก็เหมือนก็เป็นการปลดล็อกหลังจากนั้นก็มีการเดินทางคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
อืม
อืมเรื่องเรื่องเรื่องการแลก contact อะไรอย่างงี้ด้วยอย่างเงี้ย
ก็หลายคนเชื่อว่าพี่เบลจะให้
ผมก็รู้สึกว่า
contact จริงๆหรอจะให้ไลน์จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเอาจริงๆแล้วเบลก็มีเหมือนเพื่อนต่างประเทศที่เราก็เพิ่งรู้จักกันแล้วก็มีแลก contact แลก อะไรกันสมัยนี้มันก็แบบเหมือนค่อนข้างเป็นเรื่องปกติอะค่ะเพราะว่าเรามีเหมือนเพื่อนได้หลายๆวงการรู้จักคนได้แบบหลายๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ย
เพราะสิ่งที่เราออกมาเล่าเราก็มั่นใจแล้วว่านี่มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็จริงที่สุดที่เบลมีแล้ว
โอ้ยแน่นอนแน่นอนค่ะ
หลายคนยังติดใจตรงที่ว่าเราไปต่อนานต่อแถวนานไหมคะกับพระแม่ลักษมี
<laughs>
เบลมีวิธีแนะนำไหมว่าเรายังไงชูรูปผลดอกบัวไปทั้งบ่อหรือยังไง
เออ
เบลไม่เคยโชว์รูปค่ะแต่
คะ
อา
ว่าก็เนี่ยแหละเหมือนแบบมีคนแนะนำอะไรอย่างงี้ใช่ว่าค่ะ
อา
แต่คนยิ่งไม่เชื่อไปใหญ่เลยว่ามันเบลทำจริงเหรอ
นาน
เออ
ทำอะไรนะ
ไป
หมายถึงไปไปขอ
ไปขอ
พระแม่โทเออ
พระแม่พระแม่ลักษมีขอพรอะ
ก็ปีที่แล้วที่มีสัมภาษณ์ไงแล้วเบลก็เลยเหมือนแบบพูดไปว่าเออเออก็ต่อคิวอยู่เหมือนกันยังไม่ได้คิวนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนการแบบพูดกันเล่นๆคือเบลก็มีเคยไปไหว้อะไรอย่างนี้
อา แต่จริงๆไม่เล่นแต่จริงๆเบลไม่ได้ไปทำจริงๆใช่ไหม
ตอนฟีริกไป
มีมันก็มีค่ะก็มีแบบบางทีเพื่อนๆหรืออะไรหรือว่าเป็นเอ่อในแก๊ง ชวนไปอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เคยไป
ไป
แล้ว moment นั้นมันมันมันต้องถึงเวลาไหนมันถึงต้องแบบว่าต้องให้ท่านนิดนึงนะ
ถือว่าตรงตามที่
ช่วยแล้วอืม
ไม่เคยขอแบบอะไรอย่างนั้นค่ะ
อา
เพราะว่าเบลอะส่วนตัวนะเป็นคนถ้าจะขอหรืออะไรอะมักจะไม่ได้
อา อา
อ่าเราก็จะแบบโดยรวมซะมากกว่า
เราเคยไม่ได้มีเจตนาที่จะไปตรงๆคือแบบอ้าวมันส่วนใหญ่เพื่อนชวนไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปด้วยเออ
ใช่ใช่สามารถจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อย่างตอนไปหาพระแม่แล้วเราขออะไรไปหมายถึง
แต่เอาจริงๆนะก็ไม่รู้ว่าแบบมันเกี่ยวหรือเปล่าหรืออะไรแล้วก็
อา
<laughs> เสร็จปุ๊บก็ไปขอบคุณ
<laughs>
เราไปแก้บนเหรอ
ไปแค่ไปขอบคุณ
เออขอบคุณค่ะแต่ว่าไม่ทราบว่าอะไรแต่ก็
อา
อ่าขอบคุณ
ขอบคุณนะค
แต่ก็ถือว่าที่ขอไป
นะ
ะ
นี่ตรงปกนะคะตรงใช่ไหมตามที่ขอเลย
เออ
คือมันไม่ได้มีปกไงคะตอนแรก
อา
อ่า
อ่ะ
ก็ก็แค่ขอแค่ความรักดีๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ่ะปกไม่มีแต่สเปคมันเป็นยังไงตอนไปขอ
ไม่ได้ขออย่างนั้นด้วยแบบเป็นความเมตตาขอให้คนเอ็นดูในแบบทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อา
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเกินปก
<laughs> เหรอคะ
เออ
สันปก <laughs> เราเล่น <laughs> ค่
โอเคค่ะ
อาโอเคครับเบลขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ครับ